สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 24 มีนาคม 2565 นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูค่าของนักลงทุนต่างประเทศหรือ NVDR ใน volume นะครับ เดี๋ยวเราดู set ของเราก่อนนะครับ ว่า set วันนี้นะพอจะมีแนวโน้มอย่างไร ตอนนี้ก็คือ set ก็บวกนะครับ ในขณะที่ ดาวโจนส์อื่นๆก็พากันลบนะครับ set ก็อยู่ 1,682 จุดนะครับ ตอนนี้ก็บวกอยู่ 4.38 จุดนะครับ ที่เราก็กลับไปดูที่ NVDR กันนะครับ NVDR ก็ไปดูที่ volume นะครับ ตัวไหนมี volume เข้ามากสุดนะครับสำหรับนักลงทุนต่างประเทศนะครับ ก็จะเป็น JSP ที่แนวโน้มที่ก็เห็นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นไปในแนวไหนนะครับ ถ้าดูอย่างนี้ก็คงเป็นแนวโน้ม sideway up นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อยืนยันนะครับก็ต้องใส่เครื่องมือนะครับอันดับแรกก็คือเข้ามาที่เครื่องมือที่เป็นรูปสายฟ้าตรงนี้นะครับกดเข้าไปแล้วก็มาที่คำว่า Bollinger Band ก่อนนะครับ Bollinger Band ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เห็นว่าแนวโน้มก็คงยังคงอยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็มีการเหวี่ยงลงมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้ให้ระวังให้ดีนะครับ ถ้าเกิดเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนอยู่ด้านล่าง ก็หมายความว่าในวันถัดไปก็จะมีโอกาสที่จะเป็นสีเขียวได้ แม้ว่าในวันนั้นจะเป็นสีแดง ซึ่งถ้าเราดูจากเดิมๆนะครับ เราก็อาจจะมาดูตรงนี้ใช่ไหมครับ เป็นแท่งเทียนสีแดง แต่ว่ามีไส้เทียนด้านล่าง เพราะฉะนั้นในวันถัดไปเขาก็มีราคาขึ้นไปเป็นสีเขียว อันนี้คือตัวอย่างที่เราเห็นนะครับ โดยทั่วไป แล้วก็ประเด็นก็คือเขาจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเขา sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆเราจะมั่นใจได้ยังไงนะครับ เราก็เพิ่ม indicator อีกตัวหนึ่งเข้าไปก็คือตัว linear regression ก็จะเห็นว่าเห็นเป็นจังหวะขาขึ้นใช่ไหมครับเขาขึ้นชันมากนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่กึ่งกลางของ Bollinger Band คือเขาอาจอยู่กึ่งกลางของ linear regression นะครับ ตอนนี้คือเขา sideway up นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็อยู่เหนือกึ่งกลางของตัวอยู่เหนือกึ่งกลางของ linear regression ได้ก็จะพุ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็คือราคาต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 1.21 นะครับ ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ 1.3 33 หรือ 36 นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มมีการกระชากลงมา เพราะว่าเป็นแนวโน้มเข้าใจว่าตอนเช้านั้น set ลบนั้นก็เลยมีการลบลงมานิดหนึ่งนะครับ เพื่อ ดึงเขาเรียกกระชากไม่ให้ขึ้นไปสูงสุดดงจังหวะนิดหนึ่งก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปในวันต่อไปนะครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่ามี volume เข้ามานะครับ มี volume นักลงทุนต่างประเทศเข้ามา 3 วันติดเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไป แล้วก็ขึ้นไปที่สูงสุดของตัว linear regression ก็คือราคาอยู่ที่ 1.34 กว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เราก็ใส่ indicator อีกตัวหนึ่งเพื่อยืนยันการขึ้นก็คือตัว MACD นะครับ MACD เราก็เลื่อนขึ้นมาด้านบนนะครับ ดูว่าตอนนี้อยู่เหนือ MACD นั้นอยู่เหนือ Signal นะครับ เข้ามาเพราะว่าราคานั้นก็ขึ้นไปอย่างสวยงาม แล้วก็มีการงอตัวลงมานิดนึงนะครับ เมื่อราคาอยู่เหนือ เส้น Signal ก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะโดดพุ่งขึ้นไป ตัวนี้ก็เพราะฉะนั้นก็ราคาก็จะมีโอกาสที่จะโดดขึ้นพุ่งขึ้นไปด้านบนได้นะครับ เนื่องจากว่าราคาอยู่เหนือ Signal นะครับเรามั่นใจได้อย่างไรครับว่าราคามันยังคงพุ่งขึ้นไปต่อเนื่อง เราใส่ตัวหนึ่งครับก็คือ moving average นะครับเส้น200วันนะครับ เข้าไปที่จุด 3 จุดข้างๆ MAV 5 นี่นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ setting นะครับ ใส่เลข 200 เข้าไปนะครับ ใส่เป็นสีที่เราเห็นเด่นชัดก็คือสีขาวนะครับ ใส่อัปเดต เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าราคามันยังคงอยู่เหนือกว่าเส้น200วัน เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่เหนือเส้น200วันก็ราคาก็ยังคง sideway ขึ้นไปได้ต่อเนื่องนะครับสำหรับ JSP หุ้นตัวนี้เป็นหุ้นดีนะครับ สิ้นปีก็น่าจะไปที่ 2 บาทได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อทิ้งไว้นานๆ ก็ราคาก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว JSP แต่ว่าประเด็นคือว่าเขาก็จะ sideway อยู่ในกรอบ ก็ดูราคาเดิมเขานะครับ เมื่อเขาเข้ามาอยู่ในกรอบ เขาก็วิ่งขึ้นไปชนสูงสุดเขาก็ sideway ลงมาด้านล่าง แต่ทุกอย่างจะอยู่ในกรอบนะครับ อยู่ในกรอบนะครับนั้นตัวนี้ก็จะค่อยสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว JSP นะครับ ซึ่งยืนยันได้จากมี volume นักทุนต่างประเทศเข้า MACD อยู่เหนือ Signal เลยเส้น 200 วันนะครับ อยู่ด้านบนแค่เส้น 200 วัน แล้วก็มีกรอบเป็น linear regression sideway up นะครับ ราคาจะขึ้นจะลงอยู่ในกรอบนะครับหรือจะ over จากกรอบก็นิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็มั่นใจได้ว่าตัวนี้จะต้องทำกำไรให้เราแน่นอน เพราะฉะนั้นท่านก็เลือกวางแผนแล้วกันนะครับ ว่าจะทำกำไรยังไงกับตัว JSP นี้ดีนะครับ ถัดจาก JSP มาดู TTB นะครับ TTB ก็ราคาอันดับแรกก็คือเราดูว่าอยู่เหนือเส้น200วันนะครับ ตอนนี้ก็ราคาอยู่ใกล้ๆตรง linear regression ด้านล่างถึงจะสวิงกลับขึ้นไปด้านบน ก็ดูแนวเข้าเดินทางมาครับจาก A ลง A จาก B ลงมา C เรียบร้อย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จาก A จะพุ่งขึ้นไป B ก็คือจะพุ่งขึ้นไปสูงสุด เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณสัก 1.30 บาทนะครับนั่นก็เป็นราคาที่เราเข้าต้นทุนอยู่ที่ 1.30 นะครับ ราคาที่เราจะได้กำไรคือเขาค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ราคา 1.56 นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่คงไม่ขึ้นไปเพราะว่าราคา MACD นั้นอยู่ต่ำกว่าเส้น Signal นะครับ ราคาจะ sideway ไปด้านข้าง จนกว่าฮะราคาจะพุ่งก็ต่อเมื่อ MACD พุ่งขึ้นมาแตะเส้น Signal นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้แม้ว่ามีนักทุนเข้าบางเบานะครับ เข้าเป็นส่วนน้อยนะครับ เป็นสีเขียวบางบางเบานะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆ sideway ไปด้านข้างนะครับ ตอนนี้ราคาก็ยังคงค่อยๆเลี้ยงมา เพราะฉะนั้นเราก็ติดตามตัว TTB มาได้นะครับเราต้องจับตาดู TTB ให้ดีนะครับ เมื่อไหร่ที่เส้น MACD ขึ้นไปแตะ Signal ปุ๊บ ราคาพุ่งขึ้นไปที่ 1.41 แน่นอนนะครับ แล้วก็อยู่โซนบนของตัวกึ่งกลางของ Bollinger Band ก็มีโอกาสที่จะไหลขึ้นไปด้านบนได้นะครับ ราคาที่คาดว่าจะได้กำไรสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1.58 นะครับ ก็ไปใกล้ๆ 1.58 เราค่อยตั้ง cut loss ให้เขา sideway กลับลงมา เราก็ cut ออกประมาณนั้นนะครับ cut ออกได้แล้ว 1.56 นะครับ ประมาณนั้นนะครับสำหรับ TTB นะครับ ถัดมานะครับ SIRI นะครับ SIRI นะครับเป็นยังไงครับ ราคานั้นต่ำกว่าเส้น2ร้อยวันนะครับ แล้วก็อยู่ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่ามีการตั้งค่าเป็น doji แล้วก็ เป็น doji แบบ เป็นไส้เทียนลงอยู่ด้านล่างก็หมายความว่าราคาในวันถัดไปจะมีโอกาสเปิดกระโดดขึ้นไปนะครับแล้วก็ดูที่ MACD ทำไมถึงยังไม่ขึ้น เนื่องจากว่ายังไม่ได้แตะเส้น zero นะครับยังไม่ได้แตะเส้นสัญญาณนะครับแม้ว่ามีนักทุนต่างประเทศก็ค่อยทยอยสะสม 2 วันติดนะครับนักทุนต่างประเทศเข้า 2 วันติดนะครับ เอาราคาก็ค่อย sideway ไหลเข้าไปเส้นใกล้เส้นสัญญาณราคาตัวนี้ก็อยู่เหนือตรง Bollinger Band ข้างล่างมาด้านบนนะครับราคาก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นมา ครับตัวนี้ก็ราคาพุ่งขึ้นมาจุดแรกก็น่าจะเป็นที่ 1.226 นะครับถ้าราคาพุ่งดีดขึ้นมานะครับ จากต้นทุนตัวนี้ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 1.23 นะครับราคาถ้าเกิด MACD ขึ้นไปแตะสัญญาณนะครับก็ราคาก็จะพุ่งขึ้นไป นะครับอันนี้ก็จับตาดูดีๆนะครับสำหรับ SIRI นะครับก็มีโอกาสที่จะได้กำไร จากที่เขาพุ่งมานะครับก็ต้นทุนที่ 1.23 นะครับกำไรก็อยู่ที่ประมาณ 1.35 นะครับ ถ้าถึง 1.35 เราก็ต้องตั้ง cut loss ตั้ง cut profit ออกไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแนวโน้มระยะสั้นนะครับเพราะว่าเขา พอขึ้นไปเสร็จ ก็ดูนะครับก็คือเขามา A มา B เสร็จเขาก็ลง B มา C พอ B มา C เสร็จก็ขึ้นไป A ไป B เสร็จก็ต้องลงมา B มา C เสร็จประมาณนี้นะครับก็คือเมื่อขึ้นสูงสุดก็ต้องลงต่ำสุดนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะก็จะเป็นจังหวะตอนนี้ก็เป็นจังหวะขาขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็เก็งกำไร เข้าไปรอรับ กำไรในขาขึ้นได้นะครับอันนี้ก็เป็น SIRI นะครับสำหรับ SUPER ทำไมนักลงทุนต่างประเทศยังคงเข้านะครับแม้ว่าราคานั้นต่ำลงเรื่อยๆนะครับราคาก็กดต่ำลงเรื่อยๆนะครับตามของ MACD ที่ห่างจากตัว Signal นะครับนักลงทุนต่างประเทศก็ค่อยทยอยเข้านะครับเขาก็ค่อยๆเข้าสะสมมาเรื่อยนะครับ ดูแบบแผนของนักลงทุนต่างประเทศนะครับ 1 เขาไม่รีบร้อนนะครับ 2 เวลาเขาทำอะไรก็จะค่อยๆเข้าในราคาที่ต่ำสุด แล้ว 3 รอจังหวะให้ตัวนี้นะครับตัว SUPER นี่เปิดผลประกอบการ 3 ไตรมาสแรกนะครับ ว่ามี เงินทุนมีทำรายได้ไปประมาณทะลุหมื่นล้านนะครับเป็นจังหวะที่เขาจะพุ่งขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็คือถ้าเกิดพุ่งขึ้นพุ่งลงก็จะเป็น นักทุนไทยในประเทศก็ทำราคาขึ้นขึ้นลงลงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาก็จะ sideway มาด้านข้างนักทุนต่างประเทศก็ทยอยเข้าเก็บเล็กๆน้อยๆแถวๆนี้ sideway มาชนแถวนี้นะครับก็เป็นจังหวะเดียวกันนะครับที่อาจจะประกาศผลการดำเนินงาน3ไตรมาสแรกนะครับ ก็คือเป็น3เดือนแรกในปีแรกนะครับก็ มีนาเมษานะครับก็จะเห็นแล้วก็จะ ราคาก็จะค่อยดีดตัวพุ่งขึ้นไปนะครับทีนี้ราคาก็เปลี่ยนขึ้นไปเราก็ต้องจับตาดูให้ดีนะครับตอนนี้เป็นราคาขาลงอยู่นะครับก็ยังคงลงนะครับเนื่องจากว่า MACD นั้นชี้ลงนะครับ เราก็ รอรับใกล้ๆสัก 0.88 ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เข้าไปที่ 0.88 แล้วก็รอเขาดีดขึ้นมาที่ 0.92 แล้วก็ออกรอบแรกก็ทำกำไรระยะสั้นรอบแรกจาก 0.88 ไปถึง 0.92 ก็เขาก็จะ sideway ลงมาอีกนะครับ จนกว่าเขาจะมีการประกาศผลประกอบการที่ ป่ามโหฬารของเขานะครับ ก็คือระดับหมื่นล้านบาทนะครับ อันนี้เราก็เอาใจช่วยลุ้นเอาใจช่วยเขาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น หุ้น SUPER เราก็ ถ้ายังไม่มีเงินหรือตอนนี้ก็ยังไม่ต้องเข้าไปก็ได้นะครับ รอจังหวะให้เขาต่ำลงมากว่านี้นะครับ ค่อยๆเข้านะครับ หุ้นทุกอย่างมันรอได้นะครับ ใจเย็นนะครับ อนุสานะครับ W4 นะครับ ตัวอนุสา W4 ตัวนี้ก็ยังคงเป็นจำแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า MACD อยู่ในสัญญาณแล้วก็มีนักลงทุนต่างประเทศเข้าเยอะ แล้วทีนี้ราคาก็อยู่ด้านบนของ Bollinger Band กำลังจะไต่ขึ้นกึ่งกลางของตัว Linear Regression เพราะฉะนั้นราคาแน่นอนตอนนี้ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 0.58 นะครับ เป็นต้นทุนที่ดีมากนะครับ ไม่มากไม่น้อยนะครับนักลงทุนต่างประเทศทำไมถึงชอบเข้าราคาน้อยๆอย่างนี้ท่านก็ไปพิจารณาดูเอาดีๆนะครับทำไมนักลงทุนต่างประเทศมี volume ตัวนี้เป็น volume มีนักลงทุนต่างประเทศเข้าที่ 5 นะครับ เป็น 9 ล้านกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ราคาก็ตัว Bollinger Band อยู่ด้านบนนะครับ คือราคาอยู่ติดๆตัว Bollinger Band อยู่ด้านบน ก็มีจังหวะก็จะ sideway กลับขึ้นไปด้านบนนะครับ ราคา ก็จะไปที่จาก 0.58 ตอนนี้นะครับ เป็นต้นทุนจะพุ่งไปที่ราคา 1 บาทนะครับ ก็ ให้กำไรถึง 0.50 ทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ต้องไปดูว่าเขามี expire date ก็คือ มีสิ้นสุดวันที่เท่าไหร่นะครับสำหรับหุ้นลูกมันจะมีเวลาวันสิ้นสุดการซื้อขายนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ระมัดระวังตัวนี้ด้วยนะครับที่จะเล่นตัวลูกนะครับ ต้องไปดูว่า ตัวลูก W4 นุสา W4 นั้น สิ้นสุดการซื้อขายเมื่อวันที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดยังเหลืออีกเยอะเราก็ซื้อได้ตอนนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะดีดสวิงขึ้นไปที่ 1 บาทนะครับ ก่อนที่ตัวลูกจะขึ้นไปได้ ตัวแม่จะต้องขึ้นไปได้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น แบบนี้นุสาตัวแม่ก็มีโอกาสที่จะราคาพุ่งขึ้นไปก่อน และตัวนี้ตัวลูกก็จะพุ่งขึ้นไปตามนะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าเมื่อตัวแม่ขึ้นไปตัวลูกก็ต้องขึ้นตาม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็รอจังหวะตัวแม่ขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ส่วนตัวแม่จะขึ้นไปหรือเปล่าเราก็ไปดูที่ตัวแม่นะครับ ตัวแม่ก็คือนุสานะครับ เราก็นุสานะครับ ลองดูนะครับตัวแม่จะไปที่เท่าไหร่ตัวแม่ก็มีโอกาสจังหวะขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 1.47 นะครับ ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ 2 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ในสัญญาณเรียบร้อย ทีนี้ก็รวมรอแค่ว่ามีนักทุนมี volume เข้าของตัวแม่นะครับ มีนักทุนภายในประเทศเข้าเช่นเดียวกันนะครับ ราคาอยู่ทุกอย่างเป็นแนวโน้ม sideway up ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นแนวโน้มเป็นหุ้นที่ดีนะครับ นุสาก็มี linear regression sideway up นะครับ แล้วก็มี MACD ที่อยู่เหนือ Signal มีเส้น 200 วัน อยู่เหนือเส้น 200 วัน ก็คือทุกอย่าง แนวโน้มเป็น sideway up ทั้งนั้นนะครับ ถ้าลงทุนตอนนี้ก็ ราคาอยู่ที่ประมาณสักต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 1.4 กว่าๆนะครับ ก็จะ sideway ขึ้นไปที่ 2 บาทกว่าๆนะครับ ถือว่า ถ้าเกิดมันขึ้นไปนะครับ ตัวลูกก็ขึ้นตามนะครับ เพราะฉะนั้นได้ทั้งตัวแม่ตัวลูกสบายใจนะครับ ก็เป็นกำไรอย่างงดงามนะครับมานะครับตัวอีกตัวหนึ่งนะครับตัว 7 Up นะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ขนาดเล็กนะครับ แต่ทำไมนักลงทุนทยอยเข้าจังเลยนะครับทั้งหุ้นขนาดเล็กดูดีๆนะครับหุ้นขนาดเล็กนะครับ 7 Up นะครับ โอเคนะครับเห็นไหมครับเวลานักลงทุนเข้าประเด็นก็คือว่า เมื่อเข้าปุ๊บนักลงทุนเข้าปุ๊บ MACD พุ่งไปชน Signal ปุ๊บราคาพุ่งทะลุขึ้นไปเลยนะครับแต่ตัวนี้อยู่ต่ำกว่าเส้น200วันเยอะนะครับเพราะนั้นราคา ก็จะค่อยๆชนขึ้นไปชนเส้น200วันแล้วก็พอชนเส้น200วันมันก็จะดีดกลับลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ราคาก็กำลังจะค่อยๆดีดกลับนะครับก็ถ้าเราอยากรู้เขาหมดจังหวะลงหรือยังเราก็ต้องดูว่าเขา ครบรอบหรือยังเราก็นับ 1 2 3 4 5นะครับขาลงนะครับ นับขาลงนะครับ1 2 3 4 4กำลังจะมา5นะครับ น่าจะจบตัวที่5แถวนี้นะครับจบขาลงจบตัวที่5แถวนี้ทีนี้ก็นับขึ้นไป1ใหม่ใหม่นะครับ ก็ไป1แล้วก็2 3 4 5ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจังหวะเขาจะไปชนแถวๆที่5แถวๆเส้น2ละวันแถวๆนี้นะครับ ก็มีโอกาสจะพุ่งกลับขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ ถ้าตอนนี้ถ้าท่านกล้าเสี่ยงนะครับถ้าท่านกล้าเสี่ยงนะครับท่านมีเงินเย็นเยอะๆท่านก็ เข้าทิ้งไว้นะครับแถวๆนี้ตัวนี้ก็คือถ้าเกิดเขาไปชนเสร็จเขา โผล่พ้น จุดนี้ไม่ได้นะครับเขาจะมีการ test 3ครั้งนะครับตัวนี้ก็ขึ้นมาตรงนี้เสร็จเขาก็ swing down ลงมา รอเข้าอีกครั้งแล้วก็มันก็จะพุ่งไปชนจุดเดิมประมาณ3ถ้าเกิด3ครั้งไม่พ้นก็จะลง down ต่อไปนะครับ จนกว่าจะมา test อีกครั้ง 4-5 ครั้งนะครับครบ5ครั้งถ้ายังไม่ขึ้นเลยก็จะ down ต่อนะครับ แต่จังหวะนี้คือจังหวะขาขึ้นนะครับเป็นจังหวะที่MACD มาชนสัญญาณพอดีราคาก็เลยพุ่งทะยานขึ้นมานะครับเพราะนั้นถ้าถึงตรงนี้ถ้านักทุน ที่ หมายว่าถ้าท่านนักทุนเข้านะครับตั้งแต่ราคา 0.7 0.97 ท่านก็ออกได้นะครับตอนนี้ก็เพราะว่าราคาเขาดีขึ้นมาสูงนะครับเราก็ต้องตั้งคัทลอสแถว 1.14 นะครับเพื่อออกนะครับเพราะกำไรสุดๆแล้วนะครับตัวนี้นะครับถือว่ากำไรสูงสุดนะครับถ้าเกิดเขาพุ่งไม่ทะลุนะครับประเด็นก็คือว่าถ้าเมื่อเขาทำนิวไฮเขาก็ต้องมีการขายย่อลงมาเป็นสีแดงเพื่อ ขายทำกำไรในวันถัดไปนะครับแล้วก็ในวันถัดไปก็มีโอกาสพุ่งต่อนะครับคือเขาจะมีการย่อขายทำกำไรนะครับเป็นระยะสั้นๆนะครับนั้นก็ทางทุนก็พิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็คือว่าในวันถัดไปก็จะมีการย่อตัวแน่นอนอีกตัวนะครับ GJS นะครับตัวนี้ก็เป็นลักษณะหุ้นตัวเล็กๆนะครับที่ทุกอย่างยังคงสวยงามนะครับมี MACD อยู่เหนือ Signal แล้วก็ราคาอยู่เหนือเส้น200วัน นักทุนต่างประเทศทยอยเข้า ครับราคาก็ตัวนี้ก็ใกล้จะพุ่งเลยนะครับ เนื่องจากว่าราคาอยู่ในเส้น เฉลี่ยคือเส้นสัญญาณนะครับ แต่ประเด็นคือเขาชี้ลงต่ำกว่าเส้นสัญญาณเพราะนั้นราคาถัดมาเราต้องดูว่าจะลงยังไงนะครับ ก็ขยายเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ราคาเขาแบบนี้ก็หมายความว่าเขาจะลงนะครับ เพราะว่าเขามาอยู่โซนด้านล่างของตัวกึ่งกลางของ Bollinger Band แล้วแถมบีบตัวเข้ามาแบบนี้ แล้วราคาอยู่ด้านล่างก็หมายว่าทีนี้จะลงแรงนะครับ ตัว GJS เนี่ยแม้ว่า ราคา linear regression จะ sideway up นะครับ แต่ตัวนี้คือถ้าเขาบีบตัวเข้ามา แล้วราคาต่ำกว่าเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ตัวนี้แล้วดูที่ตรง MACD ชี้ลง เพราะนั้นแน่นอนว่าราคาก็จะดีดลงมาด้านล่างนะครับ เพราะนั้น ทางที่ดีท่านที่ถือไว้ตอนนี้ก็ต้องตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ ตั้ง cut ไว้นะครับสำหรับตัว GJS นะครับ ตัวนี้คลิปนี้เตือนสำหรับ GJS นะครับว่า ท่านต้องตั้ง cut ออกมาแล้วนะครับ เพราะไม่งั้นนี่ท่านจะ ขาดทุนระยะยาวขาดทุนระยะสั้นนะครับหมายว่าเขาก็จะดีดกลับลงมาที่ชนตรงนี้นะครับ ดีดกลับมาชนตรงนี้นะครับ ก็จะลงมาที่ 0.58 0.57 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปใหม่นะครับสำหรับตัว GJS นะครับ อันนี้เราก็เตือนเตือนท่านไว้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ตัวนี้ ก็ให้ท่านนักลงทุนวางแผนออกก่อนนะครับลดเสียสัก 10 บาท 20 บาท ถ้าเกิดเราเข้าไป ตั้งแต่เริ่มต้นหมายว่าเราเข้าไปตั้งแต่นานแล้วนะครับ เราลงทุนประมาณสัก2-3 พันนะครับก็ รอจังหวะถ้าเกิดเขาดีดขึ้นไปเราก็ ขายออกนะครับ กันไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้า เราก็คอยจ้องดูดีๆนะครับ เพราะจังหวะเขายังคงอยู่ในเส้นสัญญาณเพราะเขาจะดีดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ตัว GJS นะครับคือมีได้ทั้งลงและขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ ถ้าลงปุ๊บเราต้องรีบ cut ออกมาเลยนะครับ คือถ้าลงมาถึง 0.58 นี่ก็ต้อง รีบขายออกมานะครับ แต่ถ้าเกิดเขาดีดตัวพุ่งยังคงพุ่งขึ้นไปก็ราคาก็มีโอกาส พุ่งทะยานขึ้นไปสูงนะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่า linear regression ไอ้ไม่ใช่ Bollinger Band นั้นบีบตัวเข้ามานะครับจะเห็นว่าเป็น doji มา 2 วันแล้วนะครับ ก็กลับไปดูตัวเก่าๆที่เป็น doji ตัวนี้บีบ doji มา 3-4 วันแล้วก็ยังคงไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ เป็นตัวอย่างเห็นแล้วว่าโอ้อันตรายนะครับ เราก็หนีออกก่อนเลยนะครับ ต้องหนีออกก่อนนะครับ GJS หนีออกก่อนนะครับ ดูแล้วเขา sideway มานานมากนะครับ ก็รอแค่ว่าจะมีข่าวดีเข้ามาแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้จังหวะจะ คือถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะลงนะครับ อันนี้ รอให้รอดูนะครับไม่จับตาดูนะครับ GJS นะครับ อันนี้เตือนท่านไว้ก่อนนะครับ GJS ยังไงต้องหาทางออกให้ได้ก่อนนะครับ ตัว EVER อีกตัวนะครับ ทีนี้ EVER ตอนนี้ราคายังคงเหนือกึ่งกลางของ Bollinger Band เราก็อย่าเพิ่งออกเท่าไหร่นะครับ ราคายังคงยืนเหนือนะครับ แล้วก็ แม้ว่า MACD นี้อยู่ต่ำกว่า Signal นิดหน่อยนะครับ ก็รอให้ MACD ขึ้นไปแตะ Signal นะครับ ให้นักลงทุนต่างประเทศมีปริมาณเข้ามาเยอะนะครับ แล้วราคายังคงยืนเหนือนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็น EVER นะครับ เพราะว่าอยู่เหนือเส้น200วัน อยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ แค่รอแค่ MACD พุ่งขึ้นไปด้านบน ตัวนี้ราคาก็จะดีดพุ่งขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ถือว่ากำลังบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band นะครับ เป็นจังหวะ Sideway up นะครับ กลับไปดูตัวเก่าๆนะครับ ถ้าเขาบีบเข้ามาของ Bollinger Band แล้วราคายืนเหนือ มันก็จะพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ ราคาจะพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเขาบีบตัวเข้ามาแล้วราคาต่ำกว่าเขาก็จะค่อยๆตกลงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จับตาต้องจับตาคล้ายๆ GJS หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดราคาร่วงลงมาต่ำกว่าตรงกึ่งกลางเมื่อไหร่ปุ๊บ ก็ต้องเทขายออกนะครับ หรือท่านจะ สมมติว่าตอนนี้ท่านมีอยู่ประมาณ 100,000 นะครับ ท่านก็จะถ้าเกิดลงมาต่ำกว่าเส้นกึ่งกลางลงมาด้านล่าง ท่านก็อาจจะขายออกประมาณครึ่งหนึ่ง 50,000 นะครับ เพื่อมารอซื้ออีกทีหนึ่งที่ประมาณ 0.40 นี่นะฮะ ซื้อที่ตรงนี้ 50,000 มันก็จะถัวเฉลี่ยกันขึ้นไปนะครับ เป็นการ rebalance นะครับ ราคานะครับก็ขายที่ตรงแถวๆนี้ก่อนที่จะลงมาซื้อตรงนี้นะครับ มันก็จะ พอสักพักมันจะดีดสวิงกลับขึ้นไปทีนี้ท่านก็จะได้กำไรโหมลานนะครับ มันก็จะมีกำไรขึ้นไป เพราะว่าราคาแน่นอนเมื่อลงมาต่ำสุด มันก็จะพุ่งขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ ราคาก็จะทะลุ เส้นสัญญาณทะลุพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ ถือว่าได้กำไรนะครับ EVER นะครับ ถ้าเราบริหารจัดการดีๆมีการวางแผนที่ ทำกำไรยังไงนะครับ เรา ไม่อยากจะให้มัน ขาดทุนเยอะนะครับ เราก็บริหารค่อยๆถอนเงินออกมา ก่อนที่จะ ซื้อเก็บในราคาที่มันตกลงมาเยอะกว่าเดิมนะครับ นี่คือวิธีการแนวโน้มนะครับ ตัว GLOCON ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นนักทุนต่างประเทศก็ทยอยเก็บนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโอกาสที่ดีดกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับราคาครับ แต่ประเด็นตอนนี้ก็คือก็ยังคงเป็นขาลงนะครับ เนื่องจากว่า ลงมา ราคาก็ยังคงเหนือกว่าสัญญาณราคาก็แค่ย่อตัวลงมาเฉยๆนะครับ ตัวนี้ก็คือว่า เป็นจุด B ลงมา C นะครับ B ลงมา C เสร็จท่านรับแถว C แถวๆนี้นะครับ เพื่อให้ขึ้นไป A ครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ยังถือว่ายังคงทำกำไรได้นะครับ เนื่องจากว่า จังหวะก็ตอนนี้ก็ขึ้นไปสูงสุดเขาก็รอจังหวะ sideway down ลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะลงมาแตะแถวๆด้านล่างนี้นะครับ พอมาแตะตัวนี้ก็ลงมาแตะด้านล่างนี้ก็ซื้อเสร็จก็เขาจะดีดขึ้นกลับขึ้นไปนะครับ นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับสำหรับ PTT ก็เป็นแนวโน้มตามจังหวะของน้ำมันโลก มีไส้เทียนด้านล่างด้านบนแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ราคา 40 บาทนะครับ ถ้าดูตอนนี้ก็ มี MACD อยู่เหนือสัญญาณพอดีนะครับ ตอนนี้ก็มีราคาแต่ราคาจะดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ถ้าเป็น doji แบบเมื่อสักครู่ก็คือเป็นเส้น doji เล็กๆ บางๆ มีไส้เทียนอยู่ด้านล่างเยอะๆ นั่นก็มีความหมายว่าในวันถัดไปจะมีโอกาสกระโดดขึ้นไปนะครับ จะเป็นแบบตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็น doji นะครับ ก็จะมีการโดดขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้น ตัวนี้ก็จะโดดขึ้นไป โดดขึ้นไป โดดขึ้นไปนะครับ ก็จะไปถึง 40 บาทสำหรับตัว PTT นะครับ อีกตัวตัวสุดท้ายนะครับ ตัว FVC เห็นไหมครับว่าเขาเป็นหุ้นในตำนานนะครับ หุ้นที่ผมเคยเล่นเมื่อประมาณเข้ามาเมื่อประมาณ 5-6 ปีก่อนนะครับ ตัวนี้ราคา 3 บาท 4 บาทกว่าๆนะครับ ขึ้นลงแต่ละวันก็ ถือว่าเป็นกำไรค่าขนมค่าอะไรได้นะครับ ขึ้นแต่ละวันนะครับ ในวันเขาจะขึ้น ตอนนี้ก็คือราคาอยู่เหนือเส้นสัญญาณนะครับแต่ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังคงเข้าแล้วก็ขึ้นได้ก็จะขึ้น ลงอยู่ในจังหวะของตัว Bollinger Band นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ แต่ประเด็นคือเขาเลยเส้น linear regression นะครับ เพราะฉะนั้นทีนี้เขาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ sideway down ลงมา ตัว MACD ก็ sideway down ลงมา พอมาแตะด้านล่างเขาก็จะดีดพุ่งขึ้นไปนะครับเขาขึ้นลงเร็วนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นพุ่งขึ้นไปทันทีนะครับ ดูจากเดิมๆมานะครับ จะมีลงมีขึ้นมีลง ราคาต่อวันเขาก็จะทำให้กำไรต่อวันได้นะถ้าเกิดคน รู้จักจังหวะของเขาดีๆนะครับ เมื่อเขาลงมาต่ำซื้อที่ต่ำ ใน 1 วันนะครับ คือเปิดเช้ามาเนี่ยเขาจะ ย่อต่ำลงมา เราซื้อที่ต่ำพอบ่ายพอสายหน่อยเขาพุ่งขึ้นไปสูงสุด เราต้อง cut loss ออกไปตรงนั้นเราก็ได้กำไรนะครับ ดูจังหวะเห็นไหมว่าเขาขึ้นเขาลงนี้เยอะแยะนะครับ ตอนนี้ก็คือว่า เริ่มจะสลัดเมาลงมานะครับ เริ่มสลัดเมาก็จะค่อยๆ ราคา sideway down ลงมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางที่สำหรับนักลงทุนที่ยังไม่ทราบว่าตัว FVC มีนิสัยยังไงนะครับ เราต้องเข้าใจนิสัยของหุ้นแต่ละตัว นิสัยของเจ้าแต่ละมือมือแต่ละเจ้าที่ กำลังเล่นหุ้นแต่ละตัวอยู่นะครับ เราต้องรู้จักเจ้านะครับ ตัวนี้ก็ ไปสังเกตดูนะครับเขาจะมีการขึ้นลงของ bid กับ offer นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดท่าน อยากจะเล่นเอารายวัน เอาค่ารถค่าน้ำมันรถอะไรเนี่ยครับก็คือ เขาจะมีจังหวะลงต่ำสุดนะครับ ในวันวันนั้น แล้วท่านต้องเข้าให้ถูกจากจุดต่ำสุด แล้วมันก็จะดีดขึ้นไปจุดสูงสุดนะครับ ก่อนที่มันจะ sideway ลงมา down ข้างล่างนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัว FVC ก็ยกให้เป็นหุ้นเล่นยากตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าท่านเป็น ผู้นักลงทุนท่านก็ วางแผนให้ดีๆนะครับเข้าออกให้ถูกตรงเวลานะครับ ยังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัว วอลุ่มของนักลงทุนต่างประเทศเข้านะครับก็ให้นักลงทุนพิจารณาด้วยตัวเองในส่วนที่เหลือก็ลองไปทำการบ้านดูนะครับแล้วก็วางแผนเอานะครับว่า นักทุนค่าต่างประเทศเข้าแบบนี้เราจะเข้ายังไงเนี่ยก็มีราคาอยู่ในโซนนี้เราจะทำกันยังไงเราจะทำยังไงถึงจะได้กำไรนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็น เราต้องวางแผนในระยะกลางถึงระยะยาวนะครับเพราะว่า ถ้าลงทุนต่างประเทศนี่เขาจะไม่ค่อยที่ทำในทันทีนะครับเขาจะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ยกเว้นตัวที่เป็นจังหวะขาขึ้นทันทีจังหวะที่ MACD หยุดตัดเส้นสัญญาณพอดีพอเขาเข้ามาปุ๊บราคาก็ดีดปุ้งขึ้นไปนะครับ นั่นเราก็ต้อง เข้าให้ทันนะครับจับตาให้ดีนะครับการเป็นนักลงทุน ในตลาด เงินแบบนี้นะครับท่านต้องเข้าให้ทันออกให้เป็นนะครับ ที่ยังคงจะทำกำไรได้ถ้าเกิดท่านวางแผนเราก็ ดูลักษณะการขึ้นการลงจังหวะเข้าต่ำสุดที่เท่าไหร่ออกจังหวะสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับท่านก็จะได้กำไรจากการรับชมในช anel นี้ ทุกครั้งที่ท่านเข้ามานะครับเอาจริงๆครับว่าตัวนี้ราคาอยู่ที่35 บาทนะครับ 22,500 นะครับ ก็สมัครสมาชิกเข้ามาก็35 บาทนะครับแล้วก็ เราจะได้รู้ว่ากองขอความกรุณาว่าท่านต้องได้กำไรนะครับท่านดูช anel นี้ถ้าเราไปวางแผนแล้วทำกำไรนะครับทำกำไรด้วยตัวท่านเองเสร็จปุ๊บ เมื่อท่านมี กำไรมโหฬาร มากมายเท่าไหร่เราขอให้ท่านสมัครสมาชิกเข้ามาเพียง35 บาทนะครับโดยสมัครสมาชิกจ่ายผ่าน YouTube ท่านจะมีความปลอดภัยสูงนะครับก็จะไม่มีใครโทรไปรบกวนท่านจากเบอร์มือถือท่านหรืออะไรพวกนี้เพราะว่าเป็นความลับนะครับ อันนั้นท่านก็จ่ายแค่35 บาทต่อเดือนนะครับเข้ามานะครับยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ